ร่วมยินดีตกใจทั้งวงการพระเอกดังซุ่มแต่งเงียบกับแฟนอดีตนางงามค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวต้องขอยินดีกับอาร์มสุภรัตน์และแพมทารานะคะ เห็นได้ว่าเขาจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปแล้วแหละค่ะทำความยินดีของเพื่อนๆและพี่น้องแฟนคลับบรรยากาศเองก็วันนี้ทางทีมงานเนี่ยพามาชมกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เขาเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อและก็ยังสนิทกับดาราในวงการด้วย เขาคนนี้ชื่อว่าหนุ่มอาร์มสุภรัตน์ค่ะ เป็นนักแสดงและนายแบบที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเขา เขานั้นเกิดวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปีกันแล้ว ความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องของกีฬา แล้วก็เขามีอาชีพเป็นนักกีฬาเลยนะคะ อาชีพเสริมค่ะ เรียกได้ว่าอีกนิดหนึ่งเนี่ยหนุ่มคนนี้ความเก่งเนี่ยก็รอบด้านแล้ว จบป.ตรีจากคณะนิติศาสตร์ม.กรุงเทพ นอกจากนี้ยังเคยได้รับทุนการศึกษาเกี่ยวกับกีฬารักบี้ฟุตบอลมาก่อนด้วยล่ะค่ะ ปัจจุบันได้รับราชการตำรวจ แล้วก็มียศเป็นถึงร้อยตำรวจโทแล้ว แน่นอนว่าเขาเองก็คงจะทำหน้าที่เป็นตำรวจ และก็เป็นนักกีฬาสโมสรด้วย ด้านชีวิตคู่คบหาดูใจกับนางงามสาวชื่อดังค่ะ เธอคนนี้ชื่อว่าแพมทารา เจ้าของ Miss Thailand World ปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่ทั้งคู่ตัดสินใจคบหาดูใจกันแล้วก็เข้าสู่ประตูวิวาห์ก็มีความสุขมากๆเลยแหละค่ะ เป็นยังไงวันนี้ทางทีมงานเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยมาชมกันค่ะ